พนันก็มีอยู่3เรื่อง เรื่องแรกก็เป็นที่ทราบกันดีก็คือเรื่องของบ่อนการพนันเตาปูน เรื่องนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ส่งเรื่องให้พนักงานอัยการ ยื่นคำร้องขอให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอยู่ในส่วนของพนักงานอัยการที่จะยื่นคำร้องต่อศาล นะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของบ่อน การพนันรายใหญ่อันหนึ่งคือบ่อนแม่โห้ที่คลองตัน สำหรับบ่อนแม่โห้ที่คลองตันนั้น ข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็คงเป็นที่ชัดเจนนะครับตามที่เป็นข่าวก็ มีการจับกุมผู้เล่นการพนันเกินกว่า100คน นะครับสำนักงานป.ป.ง. ก็เข้าไปดำเนินการแล้วก็ได้ข้อมูลมาพอสมควร นะครับ แล้วก็มีการ ดำเนินการไปแล้วก็คือ ความชัดเจนในเรื่องของความผิดมูลฐานก็มีการเล่นเกินกว่า100คน แล้วก็มีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนหลายล้านบาทนะครับก็เกิน10ล้านบาทขึ้นไป นะครับแล้วก็เราก็ตรวจพบ ผู้ซึ่ง เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับตามกฎหมายฟอกเงินและเรียกว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์คือ อยู่เบื้องหลังนะครับพวกบ่อนการพนันทั้งหลายแหล่ซึ่งเราก็ตรวจพบ ก็หลายรายนะครับ ซึ่งขณะนี้ป.ป.ง. ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน คือต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าบ่อนในเวลาจับก็จะไปเจอแต่คนเล่นเจ้ามือ ใช่ไหมแล้วก็เจ้าของสถานที่รับเป็นเจ้าของสถานที่ ของป.ป.ง. ก็คงต้องไปดูในเรื่องของการยึดที่ตั้งนะครับที่เป็นที่ เล่นการพนัน รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่เป็นเจ้าของบ่อนตัวจริง ที่อยู่เบื้องหลังการเล่นการพนันเหล่านั้น สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของบ่อนการพนันที่เยาวราชซึ่งก็ได้ดำเนินการไปแล้วเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนซึ่งเขาเรียกกันว่าบ่อนการพนัน369นะครับอยู่แถวถนนผดุงเกล้านะครับซึ่งก็ดำเนินการไปแล้วก็เป็นเรื่องของ การดำเนินการที่มีการจับกุมเมื่อวันที่30ตุลาคม2552ก็มีคนเล่นนะครับ200กว่าคน นะครับ246คน แล้วก็เกินกว่า100คนนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆก็เข้าหลักเกณฑ์ความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน นะครับซึ่งบ่อนนี้ก็อยู่บนชั้น5นะครับของอาคารแล้วก็ไปตรวจสอบสถานที่ แอบเป็นเปิดเป็นนะครับร้านนวดแผนไทย นะครับซึ่งเราก็มีการดำเนินการก็ขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะยึดทรัพย์ต่อไป ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าบ่อนการพนันไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตามนะครับถ้ามีการกระทำความผิด แล้วก็เล่นกันเกิน6คน โทษครับ100คนขึ้นไปแล้วมีวงเงินเล่นเกิน10ล้านบาทก็อยู่ใน ขั้นตอนที่ป.ป.ง. จะต้องไปดำเนินการยึดอายัดเอา นะครับอันแรกก็คือจะไปยึดอายัดทรัพย์สิน ที่เป็นที่ตั้งของบ่อนนั่นแหละครับ อันที่สองก็คือจะไปยึดทรัพย์คนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์ กับบ่อนการพนันซึ่งหลายคดีก็ได้มีการดำเนินการไปแล้ว คราวนี้ปัญหาว่า บ่อนการพนันอย่างเงี้ยการป.ป.ง. เข้าไปทำ แล้วไปยึดอายัด แล้วทำไงบ่อนจะเปิดได้ไหม นะครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า เรามีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งครับ การยักย้ายทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือสูญหายไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานอายัดไว้ หรือที่รู้หรือควรรู้ว่าจะตกเป็นของแผ่นดินมีความผิดทางอาญานะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาท เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปดำเนินการแล้วหากมีการกระทำดังกล่าวนะครับ ป.ป.ง. ก็คงจะต้องดำเนิน คดีทางอาญาต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเพราะฉะนั้นก็จะตอบ